สวัสดีนักล่าฝันทุกนายครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมสถานที่ฝึกซ้อมนะครับ ฝึกซ้อม วิ่งและว่ายน้ำนะครับ วิ่งและว่ายน้ำนี่นะครับ ถ่ายภาพไปดูว่า ทางด้านขวามือของผมเองนั้นเป็น ทะเลนะครับ ทะเล ส่วนพื้นที่ในการวิ่งก็นี่นะครับ โดยรอบๆก็มีป่านะครับ มีป่า เดี๋ยวไปดูสถานที่กันต่อครับ
เส้นทางบริเวณในค่ายนะครับที่ใช้วิ่งครับ บรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีวิ่งเช้าเย็น มีต้นไม้มีป่ามีภูเขามีทะเลนะครับ บรรยากาศโอ้ดีมากเลยนะครับเหมาะกับการฝึก อย่างยิ่งนะครับเหมาะกับการฝึกอย่างยิ่ง มีหลุมหลบภัยทางขวามือนะครับ เดี๋ยวจะพาวิ่งชมบริเวณรอบๆนะครับรอบๆว่ามีเส้นทางไปไหนบ้างนะครับ มันก็จะมีแยกต่างๆนะครับแยกต่างๆเหมาะกับการวิ่งสปีดร้อยเมตรห้าสิบเมตรครับได้หมดนะครับได้หมดบริเวณนี้ เลี้ยวขวามาทางด้านนี้ดูครับ อันนี้ก็ สองหนุ่มนักล่าฝันนะครับนักล่าฝัน ก็ออกวิ่ง เย็นเหมือนกันนะครับวิ่งเย็นเหมือนกัน เห็นแวบๆน่าจะเป็นน้องแม่นนะครับน้องแม่น ขวานี่ทะเลเลยครับทะเล ว่ายน้ำได้เลยนะครับว่ายน้ำได้เลย บริเวณริมทะเลนะครับเราก็จะใช้ทรายหาดนะครับทรายหาดเป็นพื้นที่วิ่งครับ สปีดต้นได้นะครับสปีดต้นได้ฝ่าน้ำสักครึ่งหัวเข่านะครับได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งขึ้นเนินกันครับวิ่งขึ้นเนินลงคอร์ดนะครับร้อยเมตรนะครับ ลงคอร์ดร้อยเมตรขึ้นเนิน เป็นเส้นทางที่ใช้ทำการฝึกวิ่งเช้าเย็นนะครับบรรยากาศดีมากๆครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูเส้นทางนะครับ เส้นทางในการวิ่งลงคอร์ดนะครับ วิ่งลงคอร์ดวิ่งขึ้นเนินลาดชันนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะครับ วิ่ง สิบ เที่ยวนะครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ หนึ่งร้อย เมตร ไม่ได้จำกัดความเร็วนะครับ เราจะเพิ่มพละกำลัง ช่วงล่างนะครับ ให้แก่นักเรียนที่ฝึกซ้อมนะครับ เอ่อเป็นการฝึกลักษณะของนักเรียน ที่จะนำไปแข่งขันวิ่งฟัดมาร์กนะครับ เป้ เจ็ดกิโลปืนหมวกเหล็กกระติกน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการวิ่งกันครับ นี่นะครับเป็นนี่เป็นเส้นทางครับเส้นทางที่ทำการวิ่งประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ วิ่งขึ้นเนินลาดชันประมาณ สิบถึงสิบห้า องศานะครับ วิ่งขึ้นไปก็เปรียบเสมือนลู่วิ่งนะครับลู่วิ่งลาดชันลักษณะนั้นนะครับ เราใช้ถนนนะครับภูมิประเทศนะครับ ในการฝึกซ้อมนะครับ เนินลาดชันนะครับ ร้อยเมตรสิบเที่ยวนะครับ ไม่จำกัดความเร็วนะครับ ไม่จำกัดความเร็วเน้นก้าวสม่ำเสมอนะครับ เน้นก้าวสม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูการวิ่งกันนะครับ สำหรับมุมนี้ก็เป็นมุม ห้องออกกำลังกายนะครับ มีอุปกรณ์การเล่นนะครับ หลายอย่างนะครับ หลายอย่าง เป็นห้องเล็กๆนะครับ เล็กๆ แต่เปี่ยมด้วยพลังนะครับ เปี่ยมด้วยพลัง จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญอยู่ที่เองฝึกซ้อมหรือไม่นะครับ
หลังจากทำการวิ่งแล้วก็จะมีการฝึกซ้อมดึงข้อทุกวันนะครับ การสอบพละแปดสถานีนั้น นักเรียนจะต้องใช้พละกำลังอย่างมหาศาล ซึ่งในนั้นนักเรียนต้องฝึกซ้อมมาอย่างดีนะครับ กว่าจะฝ่าฟันมาได้ทั้งแปดสถานี ณ ปัจจุบันนี้การสอบพละของนักเรียนเตรียมทหารนั้น ตกสถานีใดสถานีหนึ่งก็คือตก ดังนั้นแล้วการฝึกซ้อม จึงต้องเข้มข้นและสำคัญอย่างมากไม่แพ้วิชาการโดยเช่นกันนะครับ อยากจะฝากถึงน้องๆนักเรียนที่มีเป้าหมายอย่างชัดเจน อยากจะเป็นนักเรียนเตรียมทหาร พละร่างกาย กำลังต่างๆนักเรียนต้องสร้างมันขึ้นมา สอบพละนั้น มันไม่สามารถที่จะเดาได้ว่า พรุ่งนี้ เราจะดึงข้อสักยี่สิบครั้ง จะเดาว่าพรุ่งนี้เราจะยืนกระโดดไกลสองร้อยสี่สิบเซนติเมตร จะไปเดาว่าเราจะวิ่ง สักสามนาทียี่สิบสองวินาที มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ทั้งแปดสถานี นักเรียนน้องๆที่มีความ มุ่ง พุ่งเป้าอย่างชัดเจนว่าอยากจะเป็นนักเรียนเตรียมทหาร นักเรียนต้องฝึกซ้อมแปดสถานี อย่างจริงจังและจริงใจ
ฝึกซ้อมพละนั้นน้องต้องมีวินัยอย่างชัดเจน ขอบคุณนะครับที่ติดตาม รับชมจนจบคลิปหวังว่าคลิปที่ทำขึ้นมานี้ จะช่วยให้น้องๆนะครับที่มีความมุ่งหวัง มีความฮึดสู้โค้งสุดท้าย ตื่นแต่เช้าออกกำลังกาย แบ่งเวลาให้เป็น อ่านหนังสือทบทวนตำรา ดูข้อสอบเก่าๆ นะครับ สถานีที่เรียนออนไลน์ก็มีใน YouTube ก็มีเปิดศึกษาดูครับ ด้วยความเป็นห่วงนะครับในฐานะที่เป็นครูฝึกนะครับครูฝึก ก็อยากจะให้น้องๆได้เข้าสู่เป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับ อยากจะบอกน้องๆว่าการสอบรอบแรกผ่านแล้วมาตกรอบสองมันช้ำใจยิ่งกว่าสอบรอบแรกไม่ผ่านนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ